เอ่อ FC
มาตารางมา
เอ่อดูไบอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ มีค่ะพี่ละไม
ค่อยค่อยกับป้าฮันนี่ล้มตรงนี้อะ
พี่ละไมส่งที่อยู่เบอร์โทรไปเลยค่ะ
มัน ไม่ได้นะ
ส่ง
ย่าชิ
ส่งที่อยู่เบอร์โทรรหัส
กินอยู่สองคนนี่
มีสโลแกนไหมแกงเนี้ย
ไปรษณีย์นะคะ
คนแกงไม่ได้ชิม คนชิมไม่ได้แกง
เอ
คนแกงไม่กินแล้วคนกินก็ไม่รับเรา
อได้ได้หัวข้อแล้วได้หัวข้อแล้ว
โคตรโทษแล้ว
เราเห็นแต่สันดีๆเราเห็นแล้วกินแล้วบนหลังมือจังเถื่อ
เออได้หัวข้อแล้วตอนนี้
แถมให้แถมให้
เมื่อกี้ไปย่องอย่างนั้นกับมือเราหล่อนน่ะ
อย่านั่งกับแม่นมือคอยนี่ละ
คนทำไม่ได้กิน
อัน
คนกินไม่ได้ท
แถมให้นะ
เออ
อร่อยติดใจอนามัยติดลบนะฮะ
ไม่เพราะว่าค่อยคารำน่ะนะค่อยชิมไม่ได้
everyone สู้ๆนะเอนา
เดี๋ยวแอดมินทยอยอ่านนะคะ
จู
ใครที่
FC ดูไบ
ใครที่สั่งไว้ก็
thank you
พอเราได้สองโลเลย
อ่า
ถ้าใคร
เดี๋ยวแอดมินจะดูย้อน
พอเราได้สองโลเลย
ค่ะ
หลังให้ค่ะ
ใครโดนรับสายก็แปลเสียงด้วยนะ
ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลย
สั่งสบู่ให้ป้ามนสั่งแล้วค่ะ สั่งแล้วแอดมินกำลังทยอยอ่านไลน์อยู่
เขาไปกินละแม่ไปยังอันนั้น
เสือ
จ้า
เขากิน
ก็กินบ้างเสือ
ส่ง ส่งให้แอดมินแอนแล้วจ้ะ
ฮะ
ไปได้อะไรไป
ใครทักไว้ในไลน์ได้ทุก
จ้ะ
กินกิน
คนค่ะ
จ้ะอืม
กินเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กิน
ขอบคุณคุณอ่า
คุณอำนวยสวัสดีค่ะ
แกงหน่อไม้
คุณอรวรรณครับผมนะคุณ
ค่ะคุณแก้วแก้ว
กินแล้วเด้อข้าวจี้ห่อนๆนี่กินแล้วเด้อย่ายายวัน
น้ำนะฮะ คุณก้อยนะฮะ
ได้
ข้าวจี้
เกียน
แล้ว
ห่อนๆนี่กินแล้วเด้อย่า
ซิงนะเกียนล่องเกียนยอง
ต้มน้ำอร่อยมากจะบอกให้จริงๆแซ่บจริงๆนะ
มันยังไม่เข้าเลย
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะคุณวิไล
แม่จะไม่ได้ไม่ได้แซ่บจริง
ดีจังเลย
มันยังไม่เข้าเลย
คุณไพวัน คุณนัฐานันนะ
ไอ้เทมัน
ได้ครีมกับแรมอีกหนึ่งโปรแล
คุณนางนอนนะฮะ
ทำที่ไทย
้ว
คุณดารุณีนะพี่น้องโน้ตนะฮะอบอุ่นจ้านะฮะ
เย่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  ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งก่อนสั่งก่อน
อร่อยแซ่บนัว
โอ้เป็นตะมวนเป็นตะมวนพี่น้อง
อืม
แซ่บหลาย
เคล็ดลับคืออะไรครับ
คุณทอม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เคล็ดลับ
ผงชูรส
นี่ YouTube เด้อโอเค
คุณเม้นน่ะดูหน้าช่องไว้นะว่าช่องใคร
ปลาร้า
อืมมันนัวที่ปลาร้าหอม
โอเคค่ะ
อ่าคุณ
เดี๋ยวรอเช็ค
อืม
เม้นน่ะคุณดูหน้าช่องด้วยว่าช่อง
พรุ่งนี้ดูพี่เดี๋ยวรอเช็ค
ไหน
ใคร
พรุ่งนี้
ข้าวจี่ ไหนข้าวจี่ย่า
รอเงิน YouTube ออกก่อนแมว
นั่นไงข้าวจี่นะป้า
จะบอกให้เด้อ
เก้าเหรียญแล้ว
อุไรวันกินอยู่นะ
แล้วคุณจะเม้นคุณ
โอ้ย
โอ้
ดูให้
ยาย
ข้าวจี่หรือข้าว
ดีก่อน
ครับ
ไหม้เอาดี
เข้าใจอยูบอ
ไม่
อะไรให้แล้วค่ะสันมา
คุณอุไรวัน
เพิ่งตื่นเหรอจ๊ะ
เอวี่
กิน
ก็ต้อง
รับงอกต้องแกงทำไม
หมดแล้ว
ๆ ข้าวจี่หรือข้าวไหม้
เนี่ย
ด้วยสวยสวยกำลังน่ารัก
เนาะข้าวจี่เนี่ย
กินอะไร
อันนี้หน่อไม้จากที่ไหน
ได้หน่อไม้ได้เยอะไหม
อ่ะนะคะนัวๆ
ได้กระสอบ
ดาด้า
นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ
พี่สั่งครีมกันแดด
ดาด้าหน่อไม้จากไหนดาด้า
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีจ้า
ว่าลด
ไม้จากสี่กอ
ไม่ได้กกอกไม่ได้กกอก
นะ
อ๋
เอ่อ
คุณ P S A K สวัสดีจ้าคุณพิ
อ
ครับผม
หน่อไม้จากซีกอ
นิจสวัสดีจ้า
เข้มเด้อคอยใส่
อืม
พัด
เกลือคอยว่าอยู่เดี๋ยวก็จี้ใส่เกลือ
เดี๋ยวก็ถึงร้อยสู้ๆพี่ทันนะสู้ๆพี่ทันสู้
เข้มแมน คันเข้มมันไม่เข้มมือคอยได้เข้มเกลือใด
ฝากเป็นกำลังใจ พี่ท่านเลยนะครับผม
ออกตัวเร็วจัง
แล้วไหนผมสุกเราเขียนให้แล้วว่ะ
ฮะ
เข้มมาได้เข้มมือคอยได้เข้มเกลือใด
เขาจี้บ่
สวัสดี
เขาจี้
ไปเข้มเกลือสวัสดี
อ่าเดี๋ยวนี้ปิด
เค็มเกลือ
เขาจี้เพิ่งกินใช่ไหมเนี่ย
เกลือ
ฮะ
เขาเพิ่งจี้บ่
ตอนเนี้ย
เออยากจริงจีย่าจี
ธนาคารกรุงศรี
เขากินนะคะ
อร่อยอร่อยนะ FC ก็อย่าลืม
คอยจะไปตีกรุงศรีอยู่ตอนนี้
แซ่บมากเลย
ทานข้าวด้วย
ขายอะไร
คุณบอกเขา
นะ
กันบ้างบอกราคาใหม่
กินข้าวจี่นี่ไงข้าวนี่เนี่ย
ป้าขายอะไรกันบ้าง
ขาย
แม่เฒ่าแม่เฒ่าคอยเพิ่นสิเพิ่นอยากฮู้ราคาไหม
ไม่อ่านแชทไม่อ่าน
คุณไพ่ขอบคุณค่ะ แม่ที่อยู่ลาวเอาใจช่วยเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
มามากินข้าวนานแล้ว
ข้าวจี่แซ่บมากเลย
ใส่ไหนแม่แม่แม่เฒ่าตัวน่ะ
แม่เฒ่าอยู่นี่เด้
คุณอุทิศสู้ๆจ้า ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่เด้
โอ
ขอบคุณทุกกำลัง้ใจนะคะจ้ะ
ยสบายดี
แซ่บอย่าง
พอทักหาคอยเลยเนาะ
กินแล้วอ้วนเด้อนี่กินแกงหน่อไม้แล้วอ้วน
คอยเป็นลูกเขยแล้วเนาะ
ฮะ
ไว้บ่ได้ลูกเคยเพิ่นกระทางหาลูกเคยเพิ่นแล้วเมื่อกี้
มันเกี่ยวอยู่บ่
ทักหาลูกเขยมาทักหา
แกงม่วงกินก็ยังอ้วนไหน
หาน้องหานุ่งเลยเนาะ
แม่นบ่จางว่าเลยกินเกลือมัน
พี่วารีน่าทานจังเลยน้องแอนขอบคุณพี่วารีด้วยนะคะจ้ามาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครับพี่พี่พี่ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่นะ
พี่สาวเรา
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะพี่
น่ารักมากขอบคุณพี่วารีโรเซนนะคะสั่งครีมให้
มันยังเหลืออีกแปดโลนะพี่
สองกระปุกนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยจ้า
พี่นิกกี้
ไอ้วะมานี่
พี่นิกกี้ฟังแล้วใจชื้นไหมพี่
ขอบคุณมากเลยจ้า
ดูแลสุขภาพ
แซ่บ
อร่อยแกงหน่อไม้พี่ดูนะ
ด้วยนะพี่ยังเหลืออีกแปดโลนะ
ยังไม่
หอมถึง
พี่เนาะ
ได้กินนานเขาจีแซ่บ
ทะลุจอเลยนะขนาดไม่ได้ไม่ได้ทานไม่ได้ทานปลาร้าเหมือนเขานะนะแต่ว่า
ยังเหลืออีกแปดโลนะพี่นะ
กินแซ่บเลยคุณสุวนา
ท่าทางอร่อยมากเลยนะเนี่ย อือหือ
ไปกินปิ้งเขาจีแล้ว
มันก็จะมีขายกาแฟ
กว่าจะหาช่องเจอ
ขายกาแฟพี่
คุณนนุช
จริงเหรอพี่
ขาย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
มาสั่งสินค้ามารวมกันค่ะใช้ที่ทุกตัวเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะนะโอ้พี่สาว
สุดยอด
มันมาแล้ว
อืม
แบบแรก
คุณ KKK คุณมณีพรนะฮะคุณเอเอ
ข้าวจี่นี่ข้าวจี่มันมีเกลือและนัว
คุณ
เออ
กรสิริ คุณบัวผัดนะฮะ
จี้กว่า
คุณพี่โครา
แซ่บ
อาม่าจิบจี้นะข้าวเหนียวอยู่หันนะ
นะฮะ คุณพัชนีใจชื้นสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะ
เอาข้าวจีมา
คุณไพวันครับผมขอบคุณ
แล้วคุณท่านแม่กินอะไรกันอ่ะ
เมื่อ
ครับ
แอนนะหุงข้าวให้มันเหรอ
คิดว่าสิลดได้อยู่ติได้เนาะได้เนาะอีกแปดโลไหม
ด้วยกันเลยเอาลูกโดด
เอาข้าวเปล่าไปกินก็ได้ข้าวเหนียวไงไม่ไม่ข้าวกินแม่เสือกินไหม
หุงเอาหุงข้าวลงมา
ค่ะนะคะ
แอนกินข้าวหุงอ่ะเนาะ
ฮะอ๋อแอนนู้นบอก
แอนนะ
โอ้ยเจ้าคน
บอกเอาเอานั้นเอาจี้อยู่บนจี้ซ้ำนี้
คุณจูนโอ้โห
อืม
ขอให้จันถูกรางวัลหกสิบล้านวันที่หนึ่งหกสิบล้านบาทเลย
เอ้
สาธุสาธุทุกคน
ย อ่า
วันที่ยังไม่ออกแล้วมีความหวังทุกวันแหละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณโอ้พี่สาวมาแล้ว
ป้า บอก จี้สองอันหรือจี้อันเดียว
พี่สาว
อันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินน้ำ
พี่สาวคอย
อ่าแล้วเขาเจ้าเจ้ากินน้ำ
นะทักทาย FC ด้วยนะ น่ารักมากเลยนะคะตอนนี้
เสือไม่ได้กินเลย
เอานี่เหรอวะ
ข้าวเหนียวไป เอาไก่ย่างบอสันบอก็บอกไก่ย่างเอาแกงมาใหม่คุณไพวัน
เดี๋ยวแอนขอส่งออเดอร์ให้กับ FC ก่อนนะคะจากก็ฝากดูป้ากินข้าวไปก่อนนะคะ
อ่า
กินข้าวเด้อพี่น้อง
เมื่อวานกำลังเมื่อวานกินปิ้งกบเมื่อวานกินปิ้งกบ
พี่น้องกินข้าวเด้อ
เดี๋ยวให้ย่าชีไปจีเขาจีให้อยู่มันแซ่บ
มันเค็มเค็มมันมันๆดี
มันเค็มๆ มันมันแล้วตรงที่มันโดนเกลือมันนัวๆไง มันนัวแล้วมันจะแซ่บเขาจี้แซ่บแกงน้ำมันก็แซ่บ
มีหมูพร้อมมาเด้แกงมาใหม่เพิ่นกระดาษ
หมูสามตอนจะเฝ้ากินได้
แล้วข่อยมาแล้วก็มาใส่ข่อยตั้งหัวคอให้อีกแล้ว
มีมีหมูสามตอนในเฝ้ากิน
คุณดารณีสวัสดีจ้า พี่ดารณีด้วยนะคะสวัสดี
หมูอยู่ในป่าหน่อไม้
คุณวันเย็นสวัสดีทักทายทุกคนนะคะ
จ้า
คุณเกสรด้วย ตอนที่ไลฟ์สดขายของป้าอาจจะไม่ทักใครเพราะว่า
พี่วารี พ
เอ่อขายของทุกคนขายของนะคะ
พรเทพบอกผมก็คือพรเทพครับพี่วารีนะคะ
ตอนนี้นั่งทานข้าวอยู่ใครไม่เข้ามาอ่านให้ได้หมดเลย อ่านให้ได้หมด
นะพะเยาก็คือพรเทพจ้าพี่วารี
แต่อาจจะช้าเลยนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเครื่องเนี้ย
ฟ้า
อะไรแปดโลครับ
คุณฟ้าสวัสดีจ้า
ถ้า
สวัสดีครับ
คุณ
มีน้ำอยู่เขา
พี่พี
พัทยานะ
มีน้ำอยู่เขามีไม่
ครับ
คะสวัสดีจ้า
กลัวหรอก
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะ
เขามีน้ำอยู่
ขอบคุณ
ครับ
เดี๋ยวส่งออเดอร์ก่อนนะคะทุกคนนะ
คุณอุ้มครับผมนะคุณ
โฆษณา
คะ
แก้วตานะฮะขอบคุณนะครับ
จ้ะ อ่าขอบคุณทุกกำลัง
บ่ต้องห่วง
คุณ
ใจทุกออเดอร์นะคะ
พี่หกนาที
นะฮัก
ที่
จ้า
เธอตา
มอบให้
คุณไพ
ลีน่า
นะคะ
วันคุณพิชยามีกี่โลจ้า
มาเด้อมาเด้อนะฮะแกงหน่อไม้แซ่บๆนะฮะ
แค่ทำไมจักนอบ่หลับชีตัวนั้นได้สอบ
คุณเนเน่เดี๋ยวแอนแอนกำลังไล่อ่านค่ะ
มื่อนี้บ่
คุณสีนวลนะฮะคุณพี่บรรยาวนะครับผม
นะคะทักไว้เลยค่ะทักไว้เลยเดี๋ยวแอนอ่านนะคะ
ได้สอบเสร็จ
คุณหัวใจ
ทยอยอ่าน
เลย
ไร้เงานะฮะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลย
คุณพักนันอนันต์นะฮะ
นะ ทุกยอดขายเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พักนันนะคุณ นะ
ขอทุกคนโชคดีวันพรุ่งนี้เด้อ
คุณนิกกี้ขอท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับท่าน
นะคะ
คุณ
ทานอยู่สบายดีไหม
ขอให้ทุกคนโชคดีวันพรุ่งนี้
ศิระประภานะฮะรับชม
แม่นมไทยครับไหน
บุญบุญขอบคุณมากจ้าสำหรับสติก
คุณ
แต่พวกนี้ไง
เกอร์ นะทุกคนที่มาให้กำลังใจป้านะคะไม่ว่าจะวันนี้วันไหนทุกๆวันนะขอให้โชคดี
พันธนันนะฮะรับชมจากบ้านนอกนะฮะ คุณประยงทองสุขคุณพรสิรินะฮะ
นะถ้าใครที่แบบ
แม่แอดเพนสวัสดีจ้า
เออมีโชคก็ขอให้โชคดีทุกคนแหละนะทุกคน
สวัสดีจ้า
ถุงมันอยู่บ่โอ้ถุง
ไม่เอาถ่านสั่งมาแล้วจ้าวาสันจ้า
ขอบคุณแอดทานตะวันด้วยจ้าน้องนะคะ
เออ
ขอบคุณมากเลยจ้า
สวัสดีครับ เดี๋ยวข่อยไล่มาชั่วโมงหนึ่งเจ้าอยู่น้ำข่อยชั่วโมงหนึ่งจะได้สิสวัสดีข่อยอยู่ดิ
อืม
เอาอยู่ใส่นอกเออตั้งแต่อายุเท่ากับเท่ากันแมนบอ
คุณสนธยานะ คุณมาลีคุณนำภัยบนโฟนออนออสตอรี่
ได้ยินแมนบอโอ้นะ ไม่เท่าครับผม
เดี๋ยวส่งออเดอร์ก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
ตั้งแต่อายุน้อยกว่าผมครับ
ทักทายทุกคนนะคะ
นะ
กินแกงหน่อไม้กินแกงหน่อไม้
จะส่งไว้ไปที่ไลน์
ตั้งแต่อายุน้อยกว่า
กินข้าว
แอดแอน
ผมประมาณ
กินข้าว
นะคะไลน์
สองสามปีนี่แหละ
แอนนะคะทีพีนะคะ
เข้าอีกนะคะ กินมาแล้ว
โอ้ยแม่ร่วง
เสียงแหบเสียงแหบเสียงออกเซ็กซี่ตอนแรกมันไม่แหบเท่าไหร่
อืม
อยู่ไปอยู่ไปมันเสียงแหบเลย
นี่จัด แถว เรื่อยๆไป
เพราะว่า
เอา
พี่จัด
ถ้าขายเขายิ่งแบบ
โทรศัพท์ไปโทรศัพท์ไป
มงลงแล้ว
ขายเขาก็แบบตะเบงตะเบงเข้าไปใช่ไหม
คุณ P P O N G นะคะ สวัสดีจ้า
โอ้เจ้าสวัสดีคอยเอามงมาสันเถอะโอ้ยพวกยังอย่างนี้เนาะ
คุณให้ดัง ได้
จ้าไม่ได้สั่งยังไม่หมดจ้าโอเคค่ะรอบหน้าค่อยว่ากันจ้า
แอปเตกี้หายไป
คุณที่รัตน์บอกโอนเรียบร้อยแล้วจ้าค่ะสินค้าจ้าขอบคุณค่ะ
เจนสวัสดีครับใหญ่จัน
ขอบคุณเอ่อพี่
คุณจรูนคุณมัณฑนาคุณหวานเย็นนะ
ละไมด้วยนะคะ
เจ้าไป
คะ
เมื่อกี้เนาะ
เขาป่ามาติใหญ่จัน
คุณวาสนา
ขอบคุณพี่ละไมนะคะ
อ๋อ
อ่า
คุณสุกัญญา
สวัสดีบ่อยๆคนกินบ่อยๆครับ
ภาพของช่องแอนแฟมิลี่นะคะขอบคุณค่ะ
จีจีด้วยนะคะทุกคนทักทายทักทาย
เสียโทรศัพท์ผู้ใดเดี๋ยวนี้นะ
ย่าชิ
เอาโทรศัพท์เราก็อยู่นี่
แล้วไปจีเขาจี
เราไปจีบจีให้ป่า
เอาดึกทีมทำไม
แล้วไปจีเขาจีกันอยู่
พี่พี่ฝากไปดูคลิปให้ด้วยนะคะ จ้าวันนี้ครบเต็มเป้าเลยสิบคลิปเลย
เราว่าเราใส่เกลือหลายมันก็เลยแสบ
กูเอา
วันนี้นะคะ
ขยับไปนั่งกินด้วยค่ะป้า
โทรศัพท์มาชาร์จแบตเลยนะ
สิบคลิป
เอา
หันเถอะมา
เลยวันนี้
มาชาร์จแบตโทรศัพท์ไปนะ
มามา แกงหน่อไม้ไล่เด้อแซ่บแซ่
แบตสิเบิด
ฝากไปดูด้วยค่ะสิบคลิป
บแกงหน่อไม้ไล่แกงหน่อไม้ไล่อืมแกงหน่อไม้ไล่
จ้ะดูอย่างน้อยห้านาทีขึ้นไปด้วยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
คุณกุ้งนางบรรยากาศอบ